นี่ต้นโมกที่ปลูกมาหลายสิบปีมากๆค่ะ แล้วก็ตัดแต่งใหม่นะคะเพื่อนๆ เพื่อว่าจะดัดให้เขาเป็นรูปทรงใหม่ เนี่ยค่ะ นี่เลย หลายต้นค่ะ ตีมะกรูดก็แซมๆไว้ปรุงอาหารนะคะ โอ้ย ไม่ได้มาดูนี่เป็นอย่างนี้แล้วเหรอ ต้องมีหนอนนะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเจอแบบนี้ก็ต้องมีหนอน เดี๋ยว อุ๊ย <laughs> หายไปเลยค่ะ เดี๋ยวต้องมาดูมาสำรวจใหม่ อันนี้ก็คือต้นเทวบุตรค่ะ เทวบุตร สวยงามมากๆ อันนี้เป็นต้นไม้มงคลนะคะทุกคน ถ้าออกดอกก็จะมีโชค ตอนนี้บ้านพี่ชูกำลังจะมีโชคใหญ่นะคะ ออกทุกชั้นเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวถูกหวยรางวัลใหญ่ นี่เลย นู่นค่ะ สูงขึ้นไปนู่น เดี๋ยวเราต้องทำร้านให้เขา นี่ออกหน่อใหม่ก็มีนะคะ นี่ออกมาใหม่ สวยมาก นี่ค่ะ ต้นโมกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ยาวไปนู่นเลยค่ะ เยอะเลย แต่เรารอให้เขางอกเราค่อยแต่งใหม่นะคะ สวยๆ ก็จะได้ยินเสียงน้ำพุนะคะเพื่อนๆ ความชุ่มชื้น ความสดชื่นร่มเย็นนะคะ ให้กับบ้านเราก็คือต้องมีเสียงน้ำพุ ไม่ให้นิ่งนะคะทุกคน ไม่ให้นิ่ง นี่เลย นี่ค่ะ ดอกไม้สวยงามมากๆ อันนี้ยี่โถนะคะ ออก ต้นงอ ปรับให้แบบอย่าเอ็นมากเนาะ นี่คือ ชบาเจ้าเงาะค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมทุกสีเลยนะคะ นี่ชบาเจ้าเงาะ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือเขาเรียกชบาเจ้าเงาะ เธอจะหยิก แดงสดค่ะทุกคน สวยงามมากเลย ไปดู ไปดูไปชม ขออนุญาตเจ้าค่ะ ไปชม อะไรเอ่ย วับ <laughs> นี่ ชบาสีชมพู ออกเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีอีกนะคะ นี่ ชบาสีส้ม นี่เลย สวยมากแล้วร่วงเยอะเลยค่ะ ร่วง เพราะว่าเขาหลายวันเขาก็ร่วงเนาะ เสียดาย ทำเสียดายจะแทบร้องไห้ก็เอาไม่อยู่ค่ะ ว้าว ดูชมนะคะ ดูความสดใส สวยงามมากๆค่ะ เมียพี่ชูชื่นชมและมีความสุขกับสิ่งที่อยู่รอบๆกายเราจริงๆนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆลองสังเกตดอกไม้ต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้นะ เขาก็เหมือนมีชีวิตชีวาเหมือนกัน แล้วก็สร้างความสุขสร้างชีวิตชีวาให้กับเรานะคะ แถมยังได้คอนเทนต์ด้วยนะคะทุกคน ดูแลพวกเขาด้วยนะ นี่ค่ะ นี่สำหรับกุหลาบเทียนรอก่อนเนาะ กำลังจะมีเซตใหม่ อันนี้เขาแก่ชราแล้วเนาะ มันก็ยังมีหลงเหลือให้ชมอยู่นะคะ นี่คือกุหลาบเทียน มีเซตใหม่ก็คือกำลังเบี้ยเขากำลังจะโตขึ้นมาค่ะ โตขึ้นมาให้เราได้เชยชม นี่นะคะ อันนี้ก็ คอห้อยแล้ว <laughs> อันนี้ก็คอห้อยแล้วนะคะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังมีอันที่เบ่งบานอยู่ มีรอไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะมี ออกมาเรื่อยๆค่ะ นี่ สวยงามที่สุด ลมมาค่ะ ลมเบาๆ สำหรับแก้วก็ไม่มีแล้วค่ะ หมดแล้ว เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เต็มต้นเลย เต็มดอก เต็มต้นเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พบกันใหม่ค่ะ